วันนี้พามาชมบรรยากาศตลาดสดเช้าของเมืองยะลานะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของวัน ของเดือนรอมฏอนนะคะ สำนักจุฬาราชมนตรีกำหนดให้วันนี้ เป็นวันดูพระจันทร์นะคะ คืนนี้ต้องดูพระจันทร์ เพื่อกำหนดวันถือศีลตีในวันรุ่งขึ้นนะคะ เมืองยะลาจะมีทางรถไฟ พาดผ่านย่านการค้าเมืองยะลาใจกลางเมืองยะลาเลยนะคะ โซนนี้จะเรียกว่าตลาดเก่านะคะ ซึ่ง ผู้อาศัยส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิม จะมีทางรถไฟพาดผ่านใจกลางเมืองย่านการค้าเมืองยะลาเลยนะคะ เดินทางสะดวกมากมาทางรถไฟนี่พอลงปุ๊บ ข้างทางรถไฟข้างสถานีรถไฟ ตรงตลาดเสรีเทศบาลนครยะลา จะมีคิวรถแท็กซี่นะคะ ไปเบตง ไปรือเสาะไปยะหา ไปอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสไปอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะคะ เดี๋ยวเดินไปดูบรรยากาศในตลาดสดนิดนึงนะคะ ตลาดสดจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่เห็นเป็นอาคารที่มี สังกะสีมุงนั้นเป็นตลาด ขอเรียกเป็นตลาดสดรถไฟนะ เพราะที่ดินเขตนี้จะเป็นที่ดินเขตรถไฟทั้งหมด เป็นตลาดเก่าแก่มานาน ร่วมครึ่งศตวรรษแล้วนะคะ กว่า 50 ปี ก็จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ส่วนโซนตรงนั้นที่เห็นเป็นตึกอาคารสีเหลืองนะคะ เป็นตลาดสดที่สร้างขึ้นมาภายหลัง ตอนสร้างเขาจะใช้ชื่อว่าศูนย์การค้าพิมลชัย แล้วพวกคนยะลาก็จะเรียกว่าตลาดสดพิมลชัยหรือตลาดสดพาต้า เพราะเดิมจะมีโรงภาพยนตร์พาต้าด้วย แต่ว่าภายหลังได้ปิดกิจการไปนะคะ ธรรมเนียมอย่างหนึ่งเป็นวัฒนธรรมของ เมื่อถึงวันรายอก็คือจะต้องทำต้มนะคะ ก็จะมีคนเอาใบพ้อมาขายมากมาย แล้วก็เวลายอเขาจะเลี้ยงขนมจีนกันเยอะ ก็จะมีคนเอาขนมจีนมาขายกันเยอะด้วย จะสังเกตว่ามีคนเอาขนมจีนมาขายกันเยอะนะคะ ตลาดโซนช่วงที่เห็นเป็นเพิงสังกะสีที่ติดทางรถไฟนี้ส่วนใหญ่จะขายผักสด ขายปลา ขายอาหารทะเลนะคะ แล้วก็ไก่สด โซนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิมที่มาขายนะคะ จอดรถกันเรียกว่าซ้อนสองซ้อนสามกันเลยละค่ะ จราจรอนุโลมให้1วัน เคยสงสัยเหมือนกันว่าคนที่อยู่ข้างในสุดจะทำยังไงตอนจะออก เนี่ยจะมีคนเอาละแซก็คือคล้ายๆขนมจีนนะคะแต่เป็นเส้นเป็นแป้งเขาจะม้วนๆ แล้วมาหั่นภายหลัง คนจะมาจับจ่ายซื้ออาหารกันคึกคักมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะจอดซ้อน2ซ้อน3กันธรรมดาค่ะ ขนมจีนใส่เป็นเข่งเข่งเล็กๆก็มีนะคะ ร้านขายเสื้อผ้าก็จะขายดีขึ้น ดัชนีวัดเศรษฐกิจการค้าแบบชาวบ้านเมืองยะลานะคะ ถ้าจะดูว่าชาวบ้าน มีเงินมากน้อยแค่ไหนเศรษฐกิจการค้าเป็นอย่างไรให้ดูที่ร้านทองในวันก่อนวันรายอนะคะ เพราะเป็นธรรมเนียมวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคน อิสลามนะคะของพี่น้องมุสลิมคือ วันรายอเนี่ยจะต้องใส่เครื่องประดับเครื่องแต่งกายเป็นทองคำนะคะถือว่าเป็นการ สะสมทรัพย์สินอย่างหนึ่ง ปีที่ ราคายาง ทางภาคใต้เนี่ยราคาสูงจนถึงกิโลร่วมร้อยนะคะ เรียกว่าร้านทองนี่คนแน่นทุกร้าน 2 ทุ่มยังเปิดร้านกันอยู่ค่ะแต่ว่าปิดประตู บานโปร่งไว้แค่นั้นเองแต่คนในร้านนี้เต็มแน่นเลยค่ะ แต่ว่าคนบางตาอย่างนี้ที่เป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้จะกำหนดเป็นวันรายอแล้วเนี่ยก็แสดงว่า เศรษฐกิจดัชนีผู้บริโภคเงินในกระเป๋าของผู้บริโภคในเมืองยะลานี้ไม่ค่อยจะดีอะค่ะ แต่ของกินยังขายได้นะคะ เดี๋ยวจะมีมุมหนึ่งเป็นตลาดที่ขายเครื่องประดับทองคำ ไม่ใช่เครื่องประดับทองคำเครื่องประดับที่เลียนแบบทองอะค่ะ ซึ่งเมื่อไม่มีเงิน ทุกคนก็จะแก้ปัญหาด้วยการที่มาซื้อเครื่องประดับเลียนแบบทอง ไปใส่แทน ใช่ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะชดเชยกันอย่างนี้ก็จะได้เครื่องประดับทอง ไปใส่ทดแทน โซนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นขายเครื่องประดับอย่างนี้นะคะ ขนาดเครื่องประดับเลียนแบบทองก็ยังเงียบเหงาหน่อยๆเลยนะคะ ไม่งั้นปกติคนก็จะแน่นร้าน เดี๋ยวช่วงเที่ยงๆบ่ายๆออกมาดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาดูโซนนี้นะคะ ขายเครื่องประดับเลียนแบบทองแท้นะคะ ของเลียนแบบนะคะ ราคาส่วนใหญ่ก็อยู่ที่100กว่าบาทนั่นเองนะคะ ไม่แพง ก็ได้มีเครื่องประดับสวยๆไปใส่นะคะ อ๋อ ราคาไม่ถึง100ก็มีนะคะ ร้านไหนขายถูกก็จะลูกค้าเยอะ ค่ะ